คำเตือน คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นสำหรับคนที่มีปัญหาทางการเงินนะครับ เพราะการเล่นมีทั้งได้ มีทั้งเสีย และไม่ได้อยู่ที่ดวงเพียงอย่างเดียว เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับจ๋อดอกจิกอีกเช่นเคยนะครับผมกับ เอ อี Sexy Game บาคาร่ากับห้อง บี หก นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมาด้วยทุนเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เตรียมเทคนิคไพ่ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม แล้วตานี้ก็เป็นตาที่อ่าที่สี่นะครับที่ผมดูกับห้องนี้มานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับมันตรงไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะไม้ต่อไปนะครับผมจะแทงอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจาก player นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอแทง player ไปทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทก่อนละกันนะครับไม้แรกเลยนะครับประเดิมที่ player เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าไม้แรกนี้นะครับมันจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่า แต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจมากเลยนะครับว่าไม้แรกจะออกไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าไม้แรกนี้นะครับจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับเปิดมาครับ เดี๋ยวเราลุ้นว่าเปิดมาใบแรกครับหืมอะไรเข้าครับ เก้าเข้าที่ player ครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยดีครับป๊อกเก้าเรียบร้อยนะครับป๊อกเก้าได้มาสองร้อยบาทไม้แรกนิ่มๆชิวๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้แล้วนะครับไม้ต่อไปนะครับผมผมขอแทงสวนเลยนะครับขอแทงสวนไปที่ banker แล้วกันนะครับไม้นี้ อ่ะห้องค้างอีกแล้วนะครับโอเค ผมขอแทงสองร้อยบาทที่ banker all in ไปเลยนะครับผมกับไม้ที่สองนี้นะครับ ทุกคนจะแปลกๆไหมครับวันนี้ผมพูดช้าๆนะครับเพราะว่ามี ลูกเพจขอมานะครับผมอบอกว่าให้ผมพูดช้าๆหน่อยพูดเร็วฟังไม่ทันวันนี้ผมก็มาแบบเชื่อมเอาช้าๆให้เลยนะครับแบบจับใจความได้เลยนะครับผมอย่าดูกันครับไม้ที่สองนี้นะครับว่ามันจะออกที่ player หรือ banker นั่นเองนะครับแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับว่ามันจะต้องออกไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเปิดมาครับอะไรเข้าครับสี่เข้านะครับผม player เจ็ดแต้มเรียบร้อยนะครับป๊อกแปดนะครับผมได้มาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับได้มาสองไม้ติดรวดเลยนะครับผมกับไม้ที่สองนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับไม้ต่อไปนะครับขอแทงสวนอีกรอบนึงครับรอบนี้แทงสวนไปที่ player แล้วกันนะครับผมห้องค่อนข้างกระตุกพอสมควรเลยนะครับ all in ไปที่ player ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับกับไม้ที่สามนี้นะครับและผมก็ค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับว่าไม้ที่สามนี้จะออกไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าใครติดตามผมมานานแล้วนะครับผมจะรู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดผม all in ไม้ไหนนะครับผมจะค่อนข้างผมจะค่อนข้างมั่นใจกับไม้นั้นมากๆพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่าเสียเวลาครับเรามาลุ้นไพ่กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่าเปิดมาครับสี่เข้าแล้วครับ อะไรเข้าลดแต้มเหลือสามแต้มนะครับ banker สี่แต้มมาลุ้นไม้ที่สามกันนะครับจะออกอะไรเปิดมา แปดหลังนะครับ banker ล่ะ banker ล่ะเรียบร้อยนะครับไม้ที่สามก็ได้มาแบบนิ่มๆชิวๆเลยนะครับได้มาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทสามไม้ติดลวดเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าวันนี้ผมมากับเทคนิคที่ผมนำมาใช้ในวันนี้จริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้ที่สี่นี่นะครับผมก็ค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผมผมขอแทงสักหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับเพื่อดูข่าวไพ่กับไม้ที่สี่นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าไม้ที่สี่จะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านั่นเองนะครับผม อย่าลืมนะครับใครที่เล่นบาคาร่าทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับถ้าคุณไม่มีเทคนิคไพ่คุณอ่านเขาไพ่ไม่เป็น และคุณไม่มีวิธีการเดินเงินนะครับผมยังไม่อยากให้คุณเล่นนะครับผมคุณต้องมีสามสิ่งนี้ก่อนนะครับแล้วคุณค่อยมาเล่นบาคาร่านั่นเองนะครับเปิดมานะครับห้าเข้าครับ ขอบเข้า player ห้าแต้มครับ banker banker ไม้ที่สามโดนนะครับ เอาไม้ที่สี่โดนนะโทษทีครับไม้ที่สี่โดนนะครับบล็อกเก้าที่ banker นั่นเองนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับตามเทคนิคของผมแล้วนะครับเราจะโดนไม่เกินสามไม้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้ที่ห้านะครับผมค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยนะครับผมไม้ที่ห้านี้นะครับผมขอย้ำเลยครับย้ำไปที่ player ที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมดูจากขาวไพ่แล้วนะครับขอย้ำไปที่ player ทั้งหมดหกร้อยบาท all in ไปเลยกับไม้ที่ห้านี้นะครับและผมก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยนะครับว่าไม้ที่ห้านี้ครับจะออกไปที่ player แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยนะครับว่าไม้ที่ห้านี้ครับจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับกับไม้ที่ห้านี้นะครับเปิดมาครับใบแรกครับอะไรเข้าครับขอบเข้ามาเลยนะครับผมมาดูใบที่สองครับเปิดมาครับเก้าเข้าครับป๊อกเก้าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยดิครับได้มาแบบนิ่มๆชิวๆเลยนะครับผมไม้นี้ได้มา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับผมบอกแล้วนะครับถ้าเกิดผมมั่นใจไม้ไหนนะครับผมจะ all in ไม้นั้นเลยนะครับผมและผมก็ได้กับมันมาพอสมควรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับไม้ที่หกนี้ครับเราจะแทงอะไรไม่ได้เลยนะครับเราจะแทงสวนไปที่ banker มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้นั่นเองนะครับแต่ห้องค่อนข้างกระตุกพอสมควรเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราถือว่าเรายังได้กำไรอยู่นั่นเองครับ ไม้นี้นะครับผมขอแทงน้อยๆก่อนละกันครับที่สามร้อยบาทนะครับเพื่อดูเขาไพ่ของไม้ที่หกนี้ละกันนะครับผมว่ามันยังตรงเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ผมดูจากเขาไพ่แล้วนะครับมันยังตรงตามเทคนิคที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้อยู่นั่นเองนะครับผมผมก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าไม้ที่หกนี้นะครับจะต้องออกไปที่ banker มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปมาพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าไม้ที่หกนี้ครับจะออกไปที่ banker ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยครับเปิดมาครับก้าวเข้ามาสวยเลยครับขอบเข้าดี banker player สองแต้ม banker ป๊อกเก้าเรียบร้อยนะครับได้มาห้าร้อยแปดสิบห้าบาทมาแบบนิ่มๆชิวๆเลยนะครับผมกับไม้ที่หกนี้นะครับผมผมบอกแล้วนะครับ ไม้นี้ผมก็ยังค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับผมขอแทงสวนเลยแล้วกันนะครับ ไม้ต่อไปนะครับผมขอแทงสวนไปที่ player มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม้นี้ขอแทงสวนไปสักอ่าดูจากเขาไพ่แล้วนะครับขอแทงสวนสักสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับกับไม้ที่เจ็ดนี้นะครับผม แต่ไม้นี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับว่ามันจะตรงตามเทคนิคไพ่ที่ผมแนะนำมาใช้ในวันนี้อยู่หรือเปล่านะครับดูจากเขาไพ่สามเกลอทางด้านขวาล่างนั่นเองนะครับก็แล้วก็ดูเทคนิคไพ่ที่ผมแนะนำมาใช้ในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยนะครับว่ามันจะออก player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับเปิดมาครับเก้าเข้ามาแล้วครับมีลุ้นครับลดแต้มไปอีกครับเหลือสามแต้มครับ banker สี่แต้มมาลุ้นไปที่สามกันดีกว่าครับเปิดมาเรียบร้อยครับไม้นี้โดนนะครับผมสี่แต้มที่ banker นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไปตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับผมขอย้ำเลยครับขอย้ำไปที่แบขอย้ำไปที่ player ที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับดูจากเขาไพ่แล้วก็เทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับไม้นี้ครับผมขอ all in ไปที่อ่า player มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับดูจากเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับผม ขอ in ไปเลยนะครับมาโอเค หนึ่งพันแปดสิบห้า บาทนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปมาพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าไม้ที่แปดนี้นะครับผมจะได้ตามที่ผมบอกหรือเปล่าแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดไม้ไหนผม all in นะครับผมค่อนข้างมั่นใจกับไม้นั้นมากๆเลยนะครับผมแล้วไม้ที่ผมมั่นใจก็จะได้กำไรกับมันมาพอสมควรเลยนะครับเปิดมาครับ แปดมาแล้วครับบล็อกแปดครับผมบล็อกแปดได้ไหมได้ครับบล็อกแปดได้มาแบบนิ่มๆชิวๆเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะครับผมผมบอกแล้วนะครับถ้าผมมั่นใจไม้ไหนผม all in ไม้นั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับแล้วก็ดูเข้าไพ่ของห้องนี้นะครับผมขอย้ำไปที่ player ที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมไม้นี้นะครับขอย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอย่างนะครับตอนนี้มันมาตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับขอย้ำไปเลยครับแต่ผมขอย้ำแบบ all in ไปเลยครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วกันนะครับกับไม้ที่เก้านี้นะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าไม้นี้ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับว่ามันจะต้องออกไปที่ player มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับรู้จักเขาไพ่แล้วนะครับมันตรงกับเทคนิคไพ่ของผมเลยนะครับมันไม้นี้ไม้นี้แบบร้อยทั้งร้อยยังไงต้องออกไปที่ player ที่แน่นอนนะครับเปิดมา หนึ่งเข้าครับไม้ที่สองใบที่สองขอบเข้าไม่เป็นไรครับลุ้นใบลุ้นใบที่สามกันนะครับผมและผมก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยนะครับเปิดมาครับแปดเข้าครับเก้าหลังครับได้มา สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับผมบอกแล้วนะครับถ้าผมมั่นใจไม้ไหนนะครับไม้นั้นได้กำไรแน่นอนนะครับผมนิ่มๆมาเลยนะครับ สี่พัน เลยนะครับ สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทแล้วครับผมบอกแล้วนะครับดูจากเขาไพ่แล้วก็เทคนิคไพ่ของผมแล้วมันตรงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมดูจากเขาไพ่นะครับต่อไปนะครับผมขอแทงน้อยๆที่ player แล้วกันนะครับ เพื่อจะดูเค้าไพ่ของไม้ที่สิบนี้นะครับผมว่ามันยังตรงเทคนิคไพ่ของผมอยู่หรือเปล่านะครับผมแทงไปที่สามร้อยอ่าสักสามร้อยสี่สิบบาทแล้วกันนะครับผมเอาเศษแทงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไปมาพร้อมกันเลยนะครับว่าไม้ที่สิบนี้นะครับมันจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ผมก็ค่อนข้างอ่ามั่นใจพอสมควรเลยนะครับว่าไม้ที่สิบนี้นะครับมันต้องออกมันจะต้องออกไปที่ player มันที่แน่นอนอยู่แล้วครับดูจากเค้าไพ่ของผมแล้วก็เทคนิคไพ่ที่ผมได้เตรียมนำมาใช้ในวันนี้แล้วนะครับผมเปิดมาครับสามเข้านะครับผม banker สามสองเข้าครับสามแต้มชนนะครับไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเสมอนะครับกับไม้ที่สิบนี้นะครับและผมก็ยังดูเค้าไพ่ไม่ออกนะครับผมผมจะขอย้ำไปที่ player มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพื่อที่จะดูเค้าไพ่นั่นเองนะครับ ไม้ที่สิบเอ็ดนี้นะครับขอย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับสามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมเพื่อจะดูเค้าไพ่ว่ามันยังตรงตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้อยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้าใครนะครับที่สนใจเทคนิคไพ่นะครับผมที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้นะครับผมผมจะให้เฉพาะคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะครับและก็คนที่ดูคลิปนี้จบเท่านั้นในท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมถ้าคุณดูคลิปนี้ไม่จบแล้วไม่ได้สนใจจริงๆนะครับผมจะไม่ให้นะครับผมจะให้เฉพาะคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับเปิดมาครับแปดป๊อกแปดนะครับผมป๊อกแปดชนนี่ครับผมไม้สิบเอ็ดนี้ก็เสมอนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับผมผมจะ ผมก็ยังจะย้ำไปที่ player มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะดูเค้าไพ่นั่นเองนะครับถ้าเกิดเสมอมาอย่างนี้นะครับผมผมดูเค้าไพ่ไม่ออกจริงๆนะครับว่ามันยังตรงเทคนิคไพ่ผมอยู่หรือเปล่านะครับผมขอย้ำเลยครับไปที่ player สามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมเพื่อดูเค้าไพ่ในไม้ที่สิบสองนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับและกันนะครับว่าไม้ที่สิบสองนี้นะครับมันจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมแต่ผมก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าไม้ที่สิบสองนี้นะครับมันต้องออกไปที่ player ที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าใครติดตามผมมานานนะครับเกิดผมแทงไม้ไหนน้อยๆครับคือไม้นั้นผมดูเค้าไพ่นั่นเองนะครับผมเปิดมาครับห้าเข้าครับเก้าเข้าที่ banker ห้าเข้าอีกแล้วครับศูนย์แต้มเลยนะครับเอาลดแต้ม banker ไปครับเหลือหนึ่งแต้มครับมาลุ้นไม้ที่สามครับขอบเข้าครับศูนย์แต้มเหมือนเดิมครับ banker เก้า หนึ่งเข้าสองแต้มไม้นี้โดนไปเลยนะครับผมตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับเราจะโดนไม่เกินสามไม้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับผมมั่นใจเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เค้าไพ่มันตรงตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้เลยนะครับไม้ต่อไปนะครับผมจะแทงอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจาก player นั่นเองนะครับผมตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับไม้นี้นะครับผมไม้ที่สิบสามนี้นะครับผมขอ all in เลยนะครับ ไม้ที่สิบสามขอ all in ไปที่ player มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอ่า all in หมดเลยครับ สี่พัน บาทแล้วครับไปที่ player นั่นเองนะครับผมกับไม้ที่สิบสามนี้ครับ โอเค ผมบอกแล้วนะครับถ้าเกิดผม all in ไม้ไหนนะครับผมผมค่อนข้างมั่นใจกับไม้นั้นมากๆเลยนะครับแล้วไม้นี้ผมบอกเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับออกที่ player ไม่ออกที่ player แน่นอนนะครับผมเปิดมาครับหกเข้าครับ หกเข้าอะไรเก้าเข้าเหลือห้าแต้มนะครับผม banker สี่แต้มมาลุ้นไม้ที่สามครับเปิดมาครับขอบเข้าครับเรียบร้อยนะครับไม้ที่สิบสามนี้นะครับได้มา แปดพัน บาทนะครับ ผมบอกเลยนะครับผมไม้นี้นิ่มมากเลยนะครับผมกับไม้ที่สิบสามนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปนะครับผมขอพักดูหนึ่งตาแล้วกันนะครับผมจะไม่ลงครับเพราะในนี้ แปดพัน เป็นเลขกลมๆแล้วนะครับผมไม่มีเศษให้ดูเขาไพ่นั่นเองนะครับผมโอ้โหห้องค้างมืดไปเลยนะฮะ แต่ไม้ที่ไม้นี้ครับผมขอพักดูเขาไพ่สักหนึ่งตานะครับผมปกติผมจะเอาเศษนะครับแทงเพื่อดูเขาไพ่นั่นเองนะครับแต่รอบนี้เศษหมดนะครับผมขอพักหนึ่งตาแล้วกันนะครับเพื่อดูเขาไพ่นั่นเองนะครับผมถ้าใครติดตามผมมานานนะครับผมผมจะสอนทุกคนเลยนะครับว่าการเล่นบาคาร่าทุกครั้งนะครับถ้าเกิดเราไม่มั่นใจไม้ไหนนะครับผมให้เราพักอยู่หนึ่งตานะครับแล้วก็ไม่ก็แทงน้อยๆนะครับเพื่อดูเขาไพ่นั่นเองนะครับผมแล้วเกิดเรามั่นใจไม้ไหนนะครับให้เราแทงไปเลยนะครับผมถ้าเกิดเราถ้าเกิดไม้นั้นเรามั่นใจจริงๆนะครับผมแล้วคุณต้องมีเทคนิคไพ่ควบคู่ไปด้วยนะครับผมไม้นี่ครับเสมอนะครับผมแต่ถึงเสมอก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าผมดูจากเทคนิคไพ่แล้วก็เขาไพ่ของห้องนี้นะครับจากตาที่แล้วนะครับผมที่ผมได้มา แปดพัน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับไม้ต่อไปผมก็ค่อนข้างมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม้ต่อไปนะครับผมขอแทงสวนไปเลยครับขอแทงสวนไปที่ banker มันที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับและก็อย่ารอช้านะครับผมขอ all in ไปเลยนะครับที่ banker แปดพัน บาทนั่นเองนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าไม้นี้นะครับผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับและผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายของผมแล้วนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่สิบสี่ของสำหรับวันนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันสิ้นสุดเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับไม้สุดท้ายนี้นะครับว่ามันจะออกไปที่ banker ตามที่ผมบอกหรือเปล่าแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจแบบมากๆเลยนะครับ มาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเปิดมาขอบคู่เลยนะครับผมมาลุ้นไม้ที่สามกันดีกว่านะครับเปิดมาครับห้าแต้มต้องมากกว่าห้าแต้มนะครับผมเปิดมาหกแต้มเรียบร้อยนะครับได้มา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับผมบอกผมบอกเลยนะครับว่าไม้นี้บอกเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่ทำกำไรไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้นะครับผมก็มีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้ตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับผมได้เปิดคอร์สสอนเทคนิคลับลิงลมนะครับผมหรือเทคนิคบาคาร่าที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับแล้วก็สอนวิธีอ่านกราฟนะครับและที่สำคัญนะครับผมมีกลุ่มนำเล่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผมโดยที่ผมจะนำเล่นเองเลยครับวันละห้ารอบนะครับแล้วอย่างที่บอกครับทุกอย่างฟรีนะครับผมทุกอย่างฟรีสำหรับคนที่สนใจและดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเท่านั้นนะครับผมจะทิ้งที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกัน